Adidas X Speed 4 Messi.1 Mi Historia Special Edition Signature Boot ลำดับที่ 3 ของ Lionel Messi ในโมเดล X Speed 4 ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัว Adidas Adizero ในฤดูกาลปี 2014-2015 นะครับ กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินนะครับ พาบาร์เซโลนาเนี่ยคว้าทริปเปิลแชมป์นะครับ ได้แก่ลาลิกาโคปาเดลเรย์และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับทำได้ถึง 58 ประตูจาก 57 เกมนะครับ ฉะนั้นในคอลเลคชันนี้เนี่ยก็ดึงเอาเอกลักษณ์ตัว Adizero ชุดนั้นนะครับ ซึ่งประกอบด้วยชุดสี Solar Gold Callback Bright Yellow มาไว้ในตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าไล่เรียง Signature Boot ของ Lionel Messi นะครับ ตัวที่ 1 ก็คือ El Retorno Limited Edition เนาะ แล้วตัวที่ 2 ครับ อยู่ใน Collection Number Up นะครับ ซึ่งตัวที่ 3 ก็เป็นตัวนี้แหละครับ จะวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ปี 2022 นะครับ ผมหาได้ทั้งหมดอยู่ 3 เวอร์ชันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ตัว Signature Boot หรือตัว Special Edition หรือ Limited Edition เนี่ย มันจะมีประมาณนี้ ซึ่งพื้นฐานตัวเทคโนโลยีนะฮะยังคงใช้แบบเดียวกับโมเดล X Speed 4 หรือว่า Silo X Speed 4.1 นะครับ Upper ใช้เป็นตัวเทคโนโลยี Agility Case Frame นะโครงสร้างรูปแบบตาข่ายที่มีความโปร่งแข็งแรง มีน้ำหนักเบาที่สุดสำหรับตัว collar เนี่ยเขาใช้ตัวโครงสร้าง Prime Knit Speed Collar ช่วยในเรื่องการล็อกข้อเท้านะครับ ซึ่งดีไซน์การออกแบบของคอลเลคชันนี้นะฮะยังคงยืนพื้นด้วยสี Solar Gold เนาะหรือว่าสีทอง ตัดกับสีดำนะครับบริเวณ collar และจุดเด่นก็คือตัวกราฟิกบนตัวรองเท้านั่นแหละฮะมันจะมีข้อความซึ่งแปลมาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีคำว่า team นะ equipment respect ball style use Let's play La Masia ซึ่งแต่ละคำเนี่ยก็จะมีความหมายสำคัญในชีวิตของเลโอเนลเมสซี่นั่นเองนะครับ ซึ่งเช่นเคยครับ ด้านหลังส้นเท้าเนี่ยก็จะพัดด้วยตัวโลโก้ signature ของเลโอเนลเมสซี่นั่นเองนะครับ มีอยู่2เวอร์ชันเนาะตัวบวยไม่มี ส่วนเทคโนโลยีสุดท้ายครับ ชุดพื้น Speed Frame หรือว่า Carbon Carbitex Speed Frame ที่ยังคงยึดมาจากตัว X Ghosted เช่นเดิมนะครับ โดยตัวท็อปเนี่ยในซีรีส์นี้เป็นตัวจุดหนึ่งเนาะยังคงใช้ดีไซน์ที่มีการไล่เฉดสีนะครับบวกกับชุดปุ่มที่มี part ใสหรือว่าการเคลือบใส และก็โดดเด่นมากกว่าตัวเวอร์ชันอื่นนะครับ และคำเตือนครับ ชุดพื้นมันจะลอกนะครับ ซึ่งมีตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือ El Retorno เนาะเขาก็บอกว่ามันลอก พอในตัวที่ 2 ตัวที่3เนี่ย Adidas ก็ปรับมาใช้เป็นการแบบเคลือบใส ซึ่งหลายคนก็บอกว่ามันไม่ลอกเหมือนกับตัวแรกนะครับ แต่ทาง Adidas ก็ยังคงแปะสติกเกอร์นะครับเตือนผู้ที่เป็นนักเตะอย่างเรา ราคาณวันเปิดตัวครับ X Speed 4.1 เปิดตัวที่ 8,500 บาท ตัวจุด3อยู่ที่ 3,200 บาท และตัวสุดท้ายครับตัวจุด4 2,000 บาทนั่นเองนะครับ และนี่คือข้อมูลคร่าวๆของตัว X Speed 4 Messi.1 Mi Historia ต้องขออภัยนะฮะหากจะมีการปรับให้มันสั้นลงกระชับมากขึ้นนะครับ คิดเห็นยังไงสามารถพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยฮะชอบไม่ชอบยังไง พูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูฟุตบอลแล้วก็ดูรองเท้าสตั๊ดไปด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันเมื่อเราพบกันสวัสดีครับ